พรรคสร้างอนาคตไทยนำโดยนายอุตตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคและนายสุพลฟองงามประธานภาคอีสานลงพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ที่อำเภอหนองกุศรีและกุชินารายและที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามพร้อมเปิดตัวผู้แสดงเจตจำนงลงสมัครสสในนามพรรคประกอบด้วยนายจำลองภูนวลทากาฬสินธุ์เขตสามนายนิพนธ์ศรีทะเลศกาฬสินธุ์เขตห้าและนางสาวนงรักทุ่งจันทร์มหาสารคามเขตหนึ่งโดยแต่ละพื้นที่มีประชาชนร่วมกิจกรรมราว ห้าร้อยถึงหกร้อย คนนายอุตตมะกล่าวว่าการลงพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์และมหาสารคามในวันนี้นับเป็นวันที่สองต่อเนื่องจากจังหวัดอุดรธานีในวันก่อนหน้าและมีวัตถุประสงค์เพื่อพบปะประชาชนพร้อมเปิดตัวผู้แสดงเจตจำนงลงสมัครสสในนามพรรคซึ่งพบว่ามีเสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีโดยเฉพาะการเสนอนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนื่องจากพี่น้องชาวอีสานรับรู้ว่านายสมคิดเป็นมือเศรษฐกิจที่อยู่เบื้องหลังนโยบายสำคัญสำคัญในรัฐบาลมาหลายยุคหลายสมัย วันนี้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องที่ต้องได้รับการดูแลแก้ไขเป็นอันดับแรกและพรรคสร้างอนาคตไทยมีบุคลากรที่เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจมากที่สุดโดยเฉพาะว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคที่เป็นที่รับรู้กันว่าคือผู้เหมาะสมที่จะมาแก้ไขสถานการณ์เศรษฐกิจที่ย่ำแย่ขณะนี้นายอุตตมะกล่าว นายสนธิรัตน์กล่าวว่าพรรคสร้างอนาคตไทยเล็งส่งผู้สมัครสสลงในภาคอีสานให้ครบทุกเขตโดยยึดคุณสมบัติตัวผู้แสดงเจตจำนงเป็นหลักหากเรามั่นใจว่าท่านที่อาสามาร่วมกับพรรคเป็นคนดีคนเก่งมีความรู้และตั้งใจจริงที่จะดูแลพี่น้องประชาชนพรรคก็จะส่งลงโดยไม่สนว่าพื้นที่นั้นจะมีเจ้าของพื้นที่เดิมเป็นใครหรือพรรคใดพื้นที่อุดรธานีกาฬสินธุ์มหาสารคามที่เพิ่งเปิดตัวไปนั้นเป็นตัวอย่างว่าเรามั่นใจในตัวผู้แสดงเจตจำนงลงสมัครสสของเราทุกคนว่าเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถเป็นปากเสียงให้กับพี่น้องประชาชนได้จริงพรรคก็พร้อมจะส่งลงเป็นตัวแทนโดยไม่เอาเรื่องพื้นที่นั้นเป็นของใครหรือของพรรคไหนมาเป็นเงื่อนไขด้านนายสุพลกล่าวว่าหลังจากที่พรรคลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องพบว่าได้รับกระแสตอบรับจากประชาชนมากขึ้นเป็นลำดับวันนี้คนอีสานรู้สึกเบื่อหน่ายกับความขัดแย้งทางการเมืองหรือการเล่นการเมืองแบบเก่าๆเพราะที่ผ่านมาประชาชนไม่ได้ประโยชน์โดยเฉพาะเรื่องปัญหาปากท้องในวันนี้ประชาชนต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถทางเศรษฐกิจเข้ามาช่วยแก้ปัญหาจึงมั่นใจว่านายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคจะสร้างแรงกระเพื่อมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในภาคอีสานได้อย่างแน่นอน